สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งกันชนหน้าเต็มนะครับในรถ ฟอร์จูเนอร์ หน้ายักษ์นะครับผมพร้อมติดตั้งวินนะครับผม ขอบคุณท่านผอ.จากโรงเรียนขัตติยวงศามากๆนะครับผม กันชนตัวนี้เป็นกันชนหน้าเต็มของ KTC นะครับ ตัวนี้ช่างได้เสริม จุดยึดข้างในเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าลูกค้านำไปใช้งานจริงๆนะครับผม แข็งแรงครับ แล้วก็คันนี้ ทางร้านได้ทำการติดตั้งคิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อเป็นงานไฟเบอร์นะครับ คิ้วล้อตัวนี้เข้ากับตัวรถมากครับผมเป็นงานของ ICD นะครับ เป็นงานของ ICD สวยๆหล่อๆ ลูกค้าท่านใดสนใจ อุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับสนใจติดต่อทางร้านได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ